ครับวันนี้ผมจะมารีวิวโฟลเลอร์กันนะครับ วันนี้เราจะมาดู stat ไส้ในก่อน จบสกอร์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก พลังยิง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด มาดูความมง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าเราอัพ skill boost ครับ มาดูพลังงานยิงปั่นโค้งและหม่งทรงพลัง ไปดูกันในเกมกันครับ มานี้ส่งให้โฟลเลอร์ครับ โฟลเลอร์ส่งให้เพื่อน แล้วเพื่อนส่งให้โฟลเลอร์อีกรอบแล้วส่งให้ ยังไม่ส่งครับตอนนี้สตอกอยู่โดนสกัดไปได้ครับ ตอนนี้ใครเขาโอ้โหโดนสกัดไปได้ส่งให้โฟลเลอร์โฟลเลอร์จะยิงไหมโดนสกัดไปได้ครับ รอบนี้ เพื่อนเอาเดาบอลฟานได ได้บอล วิส ฟานไดครับสเสียบไป มาถึง คนนี้ครับ ยังไง ยิงไหมยิงไปไม่เข้าครับ โดนเมโปสกัดออกครับได้เป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มไปให้เพื่อนแต่โดนสกัดครับ ยิงไป ให้กับยิง แล้วโดนเสียบไป ออกสนามครับ แล้วเป็นลูกทุ่มครับทุ่มให้ คือ แล้วโปโลอยู่โอ้โหโปโลอยู่ข้างบนแต่ล้ำหน้าครับ ดิมเขาเปิด ลูกลอยไป โมงผ่านให้เพื่อนแต่เขาโมงให้เพื่อนแล้วตอนนี้โดนสกัดไปส่งให้ เอ ไอ โฟลเลอร์ยังไงยิงไป ก่อนเลยโฟลเลอร์ครับโอ้โห อย่างเอาครับ ดูครับโฟลเลอร์ครับปังโอ้โห ติงทุกตัวครับ มันมีร่าง ultimate แต่ผมซื้อยังไม่ได้มันแพง มาถึงรอบนี้สกัดไปได้ครับ ครับ มารอบล่างครับยังไง เดินเชงครับ กดตรงนี้โขกไปอือหือไม่เข้าครับ ยิงลอยขึ้นไป โหม่งครับ โอ้โห ทีมเขามาครับแต่โดนสกัด ยังไงยังไง เสียไป ทีมเขามารอบนี้ครับ อุ๊ยยังไงเปิด ลอย เล่นชิงปั่นโค้งยิงเข้าไปในอิงไอครับโอ้โห รอบนี้ครับผมพลาดบอลไปต้องขออภัยทุกคนด้วยครับ มาเป็นรอบนี้ส่งให้เพื่อนครับเพื่อนมาเล่นรอบล่างครับทีมเขารู้ว่าจะทำอะไรแต่ผมเอาเกือบยังออกครับ โฟลเลอร์ขอครับแต่ออกครับ รอบนี้ได้เปิดมุมครับ เปิดให้โฟเลอร์ครับ โมงปั้งไม่ได้ครับ เลี้ยงครับ ยิงกรอบไกลปังไป โอ้โห you can see me ครับ ได้มาสองประตูต่อศูนย์ครับได้ต่อหนึ่งครับ รอบนี้ดูเหมือนว่าแปดแปดนาทีสี่ครับ จะจบแมตช์แล้วครับ มาถึงตอนนี้สับไปจิ้มครับ แต่ออกครับ แต่เขามากูเขาจับมาได้ ส่งให้นี้ เอ ไอ วิ่งไปสกัดครับ ส่งให้โฟเลอร์ครับ แต่ล้ำหน้าครับ รอบนี้โฟเลอร์ได้โชว์แค่หนึ่งประตูครับ อาจจะไม่ได้โชว์เพราะว่า ผมไม่มีเวลาครับ ตอนนี้พี่เขายังไงจะเปิดไม่ได้ครับเพราะว่าพี่โรนเราสกัดไม่ได้ เขายิงไปโอ้โหเซฟแบบเก่งมากครับมาโกครับสิบสี่ล้านครับ ได้มาฟรีๆยิงเปิดมุมครับสกัดไปได้ ยิงเขายังไงหมด